สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเรื่องใหม่นะคะ เรื่องกรดเบสนะ เรื่องใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ถือว่าเป็นบทใหญ่ เป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะ แล้วก็เป็นบทที่ควรจะมีความรู้ เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปริมาณสัมพันธ์ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครยัง มีความรู้แหละเคยมี แต่ว่าอาจจะหลงลืมไปแล้วบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนกันนะคะตรงนี้นะ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้น ไม่ใช่ความรู้เบื้องต้น ความรู้ทั่วไปแหละเกี่ยวกับกรดเบสนะคะ ก็คือพืชอันนี้พวกเราน่าจะเคยเห็นเคยกินกันบ้างเนาะ น้ำอัญชันมะนาว เขาบอกว่าพืชหรือว่าดอกไม้บางชนิดเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตามความเป็นกรดเบสที่ต่างกันนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนสีตรงนี้เขาก็จะเรียกว่า indicator นั่นเอง เดี๋ยวเราเรียนในรายละเอียดต่อๆไป นะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่เมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนควรตอบได้การระบุความเป็นกรดเป็นเบส การแตกตัวค่า pH ใดๆก็ตาม นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเปิดหนังสือตามครูมาได้เลย แล้วก็ลองทำเองก่อนได้เลย จะได้เป็นการเช็คความรู้เบื้องต้นว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ความรู้เป็นศูนย์นะ ฉันก็ยังพอมีความรู้พร้อมที่จะเรียนเรื่องนี้ต่อไปอยู่บ้างนะ เริ่มเลย ข้อ1ค่ะ ดุลสมการ ให้ดุลสมการต่อไปนี้ วิธีดุลสมการก็คือเป็นหลักการเอาหลักการเบสิกเลยนะ คือการเช็คอะตอมจำนวนอะตอมของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ว่ามันจะต้องเท่ากัน ส่วนหลักการดุลโดยการเติมเลขหน้าอย่างไรก็ได้ เพื่อให้จำนวนอะตอมของฝั่งข้างหน้า ฝั่งสารตั้งต้นและฝั่งผลิตภัณฑ์เท่ากัน โดยหลักการที่นิยมนะ ที่ทำง่ายที่สุดคือตัวไหนที่อะตอมของธาตุไหนที่มีอยู่ในหลายๆธาตุนะคะ เราจะดุลตัวสุดท้ายนะคะ ที่เหลือก็ค่อยๆดูไป ข้อ 1.1 ค่ะ แคลเซียมออกไซด์บวกน้ำได้แคลเซียมไฮดรอกไซด์ เช็คเลยค่ะ แคลเซียมมี1 แคลเซียมมี1 ออกซิเจนมี2 ออกซิเจนตรงนี้นะ ห้อย2ก็คือมี2นะคะ ไฮโดรเจนมี2 ไฮโดรเจนมี2 แสดงว่าข้อนี้ดุลอยู่แล้ว ข้อนี้ดุลอยู่แล้ว ดังนั้นครูไม่เขียนซ้ำนะ ดุลอยู่แล้วก็คือหน้าตาแบบนี้ได้เลย นะคะ ต่อไปข้อ2 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เช็คซัลเฟอร์ค่ะ ซัลเฟอร์1ตัว เช็คไฮโดรเจน2ตัว สังเกตไหมครูเช็คออกซิเจนตัวสุดท้ายเพราะขี้เกียจนับนะคะ ออกซิเจนมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้คือ3ตัว อันนี้ก็คือ3ตัว โดยปกติแหละมันจะใช้คำว่าขี้เกียจนับก็ดูแบบขี้เกียจเกินใช่ไหม โดยปกติครูจะดูอะตอมของธาตุที่มีอยู่ในหลายหลายตำแหน่งอะค่ะ หลายโมเลกุลอะจะดูตัวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันบังเอิญตัวอื่นอะบังเอิญตัวอื่นมันไม่เท่ากัน เราจะดุลตัวอื่นก่อน แล้วค่อยมาดุลตัวที่มันเป็นอะตอมของธาตุในหลายๆสาร มันจะบังเอิญพอดีกันพอดีแหละ ถ้าสมมติว่าเราดุลถูกต้องถูกตัว นะคะ ต่อไปข้อ3 ไฮโดรเจนมีอยู่2ที่นะ ซึ่งเป็น3ตัว อันนี้ไฮโดรเจนเท่าตัวเดียวไม่เท่าละ ไม่เท่าละ แต่เราจะยังไม่ดุลนะคะ ซัลเฟอร์มีอยู่1 ซัลเฟอร์มีอยู่1 ออกซิเจน ออกซิเจน ไฮไลท์คือตัวนี้ค่ะโซเดียม อ้าวออกซิเจนมันก็ไม่เท่าทำไมครูไม่ดุลไฮโดรเจนก็ไม่เท่าทำไมครูไม่ดุลครูบอกแล้วว่านี่ไง ไฮโดรเจนมันมีหลายตำแหน่งครูไม่รู้ว่ามันจะต้องดุลตัวไหนครูจะไปดุลตัวที่มัน มีอยู่ตำแหน่งเดียวทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์กรณีนี้ก็คือโซเดียมนะโซเดียมอันนี้ห้อย2อันนี้เป็น1ใส่2ใส่2ไปข้างหน้าปุ๊บเพื่อต้องการให้โซเดียมเป็น2ถูกต้องไหมทีนี้มันส่งผลกระทบกับใครบ้างมันส่งผลกระทบกับออกซิเจนค่ะทำให้ออกซิเจนตรงนี้เป็น2บวกอีก4กลายเป็น6ตรงเนี้ยออกซิเจนตรงเนี้ยเป็น4แล้วและมันดุลอยู่แล้วด้วยเพราะว่าโซเดียมมันเป็นห้อย2ตรงเนี้ยเราดุลอยู่แล้วอาจจะแอบใส่1ก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องใส่นะตรงเนี้ยครูใส่เพื่อเป็นการเช็คว่าตัวเนี้ยครูดุลแล้วนะคะเพื่อที่สมมุติครูอยากได้ออกซิเจนเป็น6ครูจะได้ไม่ต้องมาแก้ตัวนี้ไงเพราะว่าตัวเนี้ยครูดุลให้มันเป็น1เพราะโซเดียมมันเป็น2ตัวอยู่แล้ว ถูกไหมดังนั้นตัวเนี้ยพอออกซิเจนเป็น4แล้วค่ะอยากได้ให้เป็น6ออกซิเจนตัวนี้ก็ต้องทำให้มันเป็น2ตัวด้วยการใส่2พอใส่2ปุ๊บต้องการให้ออกซิเจนตัวนี้เป็น2รวมกับ4เป็น6ปรากฏว่าไฮโดรเจนเป็น4ไฮโดรเจนเป็น4ไปเช็คค่ะตรงนี้ไฮโดรเจน2นี่ค่ะ2 4ครบ โอเคไหมเลข1ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะครูเอาออก แต่ตอนแรกครูใส่เพราะอะไรใส่เพราะต้องการเช็คว่าเอ้ยตัวเนี้ยดุลแล้วนะอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันดุลแล้วนะแต่จริงๆถามว่าตัวที่ดุลแล้วสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้บางทีดุลแล้วมันยังไม่ finish ไงดุลแล้วมันยังไม่ final อะนะคะก็จะเปลี่ยนได้ นะ ต่อไปโซเดียม คาร์บอเนต แล้วก็ตัวนี้ค่ะกรดอะซิติกได้มาเป็นโซเดียมอะซิเตตน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ครูดูเร็วเลยนะถ้าเป็นตัวแบบนี้ครูจะเลือกดูโซเดียมก่อน เพราะว่ามีอยู่ตำแหน่งเดียวโซเดียมตัวนี้มี1โซเดียมตัวนี้มี2ใส่2พอใส่2ปุ๊บเนี่ยถ้านักเรียนนับนะโอ้โหคาร์บอน2ไฮโดรเจน6คาร์บอนไม่ใช่2ด้วยคาร์บอนตัวนี้2คูณ4ไฮโดรเจนเป็น6ออกซิเจนเป็น4ดังนั้นมีวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งคือนักเรียนสามารถดูเป็นก้อนได้ก้อนที่หน้าตาคล้ายกัน CH3COO นี่ CH3COO หรืออย่างก้อนเนี้ยจริงๆดูเป็นก้อนก็ได้แต่เมื่อกี้ครูสอนอธิบายดูทีละตัวไป นะคะดังนั้นตัวนี้นะโซเดียมเป็น2โซเดียมเป็น2โอเคเช็คละโซเดียม นะคะ คาร์บอเนตมองเป็นก้อนแต่คาร์บอเนตมองเป็นก้อนไม่ได้เพราะมันไม่มีก้อนถูกปะมันกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งไม่เท่ากันนะคะอ่ะก็เช็คตัวต่อไปถ้าสมมุติว่าครูเช็คตัวนี้นะโซเดียมใส่2ปุ๊บส่งผลให้คาร์บอเนตทั้งก้อนตรงนี้มี2ชุด ครูก็ทำให้คาร์บอเนตทั้งก้อนตรงนี้ค่ะไม่ใช่คาร์บอเนตอะซิเตต CH3COO ลบเรียกว่าอะซิเตตนะอะซิเตตตรงนี้ค่ะเป็น2ชุดครูก็ใส่2ไป โอเคไหมใส่2เสร็จปุ๊บไฮโดรเจนค่ะไฮโดรเจนที่นอกเหนือจากอะซิเตตคือ2เช็คค่ะไฮโดรเจนนอกเหนือจากอะซิเตตคือ2โอเคไหมไฮโดรเจนตัวนี้ไม่นับนะเพราะว่าเรามองมันเป็นก้อนอยู่ในอะซิเตตอยู่แล้ว นะคะต่อไป <coughs> คาร์บอนค่ะนอกเหนือจากอะซิเตตนะคาร์บอนตัวนี้1คาร์บอนตัวนี้1ออกซิเจนนอกเหนือจากอะซิเตตออกซิเจนเป็น3ออกซิเจนเป็น3แสดงว่าตัวนี้ดุลแล้วเรียบร้อยนะคะตามนี้เลข1ลบไป โอเคไหม นะคะ ต่อไป ข้อ 2 ค่ะ ถูกผิดเช็คถูกผิดนะคะ สารละลายที่มีค่า pH 3.5 เป็นกรดจริงไหม pH นะคะ โดยปกตินะคะ เป็น 7 คือเป็นกลาง ยิ่งเลขน้อยเป็นกรดเลขมาก มากกว่า 7 เป็นเบส น้อยกว่า 7 น้อยกว่า 7 ยิ่งไกลจาก 7 มาก ยิ่งเป็นกรด มากนะคะ ยิ่งมากกว่า 7 ยิ่งมากกว่า 7 มาก ยิ่งเป็นเบสมากนะคะ ดังนั้น 3.5 เป็นกรดถูกต้อง เมื่อนำน้ำทะเลไปทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส ปรากฏว่าเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าเป็นเบส ถูกต้อง การทดสอบกระดาษลิตมัสนะคะ มี keyword เนาะ บางคนจำกรด red เบส blue หมายความว่ากรด เราอ่ะจะไม่จำสีเวอร์ชันก่อนเปลี่ยน เราจะจำสีเวอร์ชันหลังเปลี่ยน เวอร์ชันหลังเปลี่ยนคืออะไร ถ้ามันเป็นกรดมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้ามันเป็นเบสมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน คือกระดาษลิตมัสมีอยู่แค่2สีนักเรียน มันก็คือการเป็นสีแดงแปลว่าจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนั่นแหละ การเป็นสีน้ำเงินก็คือจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แต่เวลาเราใช้อ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าสารนั้นเป็นกรดหรือเป็นเบส โดยปกตินะคะ เขาจะใช้กระดาษลิตมัสทั้ง2สีทดสอบ สมมุติครูใช้กระดาษลิตมัสสีแดงกับสีน้ำเงินมาทดสอบไอ้น้ำทะเลตัวเนี้ย ปรากฏว่ากระดาษสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าเป็นเบสถูกไหม แล้วถ้าใช้กระดาษสีน้ำเงินอ่ะ ถ้าใช้กระดาษลิตมัสสีน้ำเงิน มันก็แค่เปียกอ่ะ มันก็ยังเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม นะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็นเบสถูกต้อง 2.3 นำสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีสมบัติสารละลายโซเดียมคลอไรด์มีสมบัติเป็นกลาง และมี pH 7 นะคะ ปกติเกลือโซเดียมคลอไรด์คือเกลือกลางค่ะ มี pH เท่ากับ 7 ถูกต้อง มีสมบัติเป็นกลาง ข้อ 2.4 แมกนีเซียมซัลเฟตเมื่อละลายน้ำแตกตัวให้แมกนีเซียมไอออนกับซัลเฟตไอออนจริงไหม จริงนะคะ แมกนีเซียมซัลเฟตแตกตัวไอออนบวกก็คือแมกนีเซียม ไอออนลบก็คือ SO4 2ลบ นะคะ ต่อไปแคลเซียมคลอไรด์1โมล เมื่อละลายน้ำแตกตัวให้อย่างละ1โมล ตรงนี้เราต้องเขียนสมการ แคลเซียมคลอไรด์ เวลาแตกตัวก็จะได้กลายเป็นแคลเซียม2บวกบวก Cl ลบ แต่ทีเนี้ย Cl อ่ะจะต้องมี2ตัว เพราะว่า Cl มันห้อย2อยู่ถูกต้องไหม เวลามันแตกออกมามันก็จะได้มา2ตัว 1ตัวตรงนี้ไม่มีเลขดุลข้างหน้าเรียก1โมล 2ตัวตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น2โมล ดังนั้นข้อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าตัวคลอไรด์ไอออนตรงนี้นะคะ จะได้เป็น2โมล 2.6 ค่ะ ไฮโดรคลอริก 1 โมลาร์ ปริมาตร 150 ลูกบาศก์เซน มีไฮโดรคลอริกอยู่ 1.5 โมล นะคะ วิธีเช็คตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราจะ ใช้วิธีการเปลี่ยนหน่วย unit factor เราก็เทียบเป็นโมล อันนี้นะ 1 โมลต่อ 1 ลิตร แล้วก็มีอยู่ 150 มิลลิลิตร ก็คือ 1,000 ถ้าใช้ อธิบายไง ถ้าใช้ unit factor อ่ะ ก็ตัดหน่วยไปเรื่อยๆ แต่ ตรงเนี้ยขออธิบายเป็นสูตรได้ไหมโมลเท่ากับ CV ส่วนพัน อยากรู้ว่ามีกี่โมล โมลเท่ากับ CV ส่วน 1,000 C คือความเข้มข้นที่เป็นโมลาร์ V คือปริมาตรที่เป็นลูกบาศก์เซนหาร 1,000 C ก็คือ 1 V ก็คือ 150 ก็คือ 150 หาร 1,000 มันจะได้ 0.15 โมลค่ะ นะคะ ข้อนี้ผิด โอเคไหม ถอนหายใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ในเล่มนี้ทั้งหมด เป็นวิธีการคำนวณแบบ unit factor ทั้งหมด ซึ่งจริงๆกรดเบสมันมีสูตร แต่ในสสวทเขาไม่สอน งงเหมือนกัน แต่เขาไม่สอนอะก็ไม่เป็นไร ก็ครู อันเนี้ย คลิปเนี้ย ครูตั้งใจอ้างอิงตามสสวทอยู่แล้ว ดังนั้นใครอยากรู้สูตร ใครอยากรู้วิธีใดๆ ก็อาจจะนอกเหนือนะ จะเป็นคลิปอื่น หรือจะเป็นในคอร์สออนไลน์ที่ครูจะสอนเรื่องนี้พิเศษนะคะ ก็ลองดูกัน บางคนบอกว่า แล้วทำไมครูบอกว่าอ้างอิงสสวท ทำไมตรงนี้ครูใช้สูตรนู่นนี่นั่น เขียนให้ดู ถ้าใช้ unit factor นะ ขอไปเขียนข้างบน ไฮโดรคลอริก 1 โมลต่อ 1 ลิตร 1 ลิตรคือ 1,000 มิลลิลิตร ตัดไปละ 1 แต่สารละลายเขาให้เท่าไหร่ 150 มิลลิลิตร อยากรู้ว่าเป็นกี่โมล 150 มิลลิลิตร อ่ะ ตัด อยากรู้ว่าเป็นกี่โมลนี่ไงหน่วยที่เหลือ หน่วยที่เหลือคือหน่วยที่อยากรู้ มันก็คือ1คูณ1คูณ150หาร 1,000 เนี่ยค่ะ 150หาร 1,000 มันคือเลขเดียวกัน แต่ว่าแบบเนี่ย เท่านี้จบกับเท่านี้ แล้วแต่ถนัดละกัน แต่ว่านั่นแหละครูจะพยายามทำใจอ้างอิงตามสสวทนะคะ แม้มันจะยาวมากเหลือเกินก็ตาม ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ พิจารณาปฏิกิริยาต่อไปนี้ ตัวนี้ปื๊บปื๊บได้มาเป็นกรดไฮโดรฟลูออริกนะคะ ทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์คือฟลูออไรด์ไอออนนะคะ บวกไฮโดรเนียมไอออน กำหนดค่า K ตรงนี้เป็นความรู้เรื่องสมดุลเล็กน้อยนะคะ ให้เขียนค่าคงที่สมดุลในรูปอัตราส่วนความเข้มข้นของสาร ค่าคงที่สมดุลจะไม่เขียน solid กับ liquid ดังนั้นน้ำเป็น liquid เราจะไม่เขียนนะคะ ค่าคงที่สมดุลเราก็จะได้เป็น K ในรูปความเข้มข้นเนาะ ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของฟลูออไรด์ไอออนคูณกับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หารด้วยความเข้มข้นของ ไฮโดรฟลูออริก แต่เราจะไม่ใส่น้ำ ถูกป่ะ เพราะน้ำมันเป็น liquid มันไม่มีความเข้มข้น ต่อไป 3.2 ค่ะ ข้อสุดท้าย ถ้าที่สมดุลมีความเข้มข้นของตัวนี้อยู่ 0.1 ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมเท่ากับฟลูออรีน ให้คำนวณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน นะคะ เราก็จะใช้ค่า K นี้แหละมาแทนค่านะเขาให้ค่า K มา เขาให้ค่า K มาเท่านี้ เขาอยากรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ดังนั้นครูก็แทนค่าเข้าไป ค่า K คือจากสมการนี้นะคะ ค่า K คือ 6.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 เท่ากับ เขาบอกว่าฟลูออไรด์ไอออนมีความเข้มข้นเท่ากับไฮโดรเนียมไอออน แล้วมันเป็นตัวที่เราอยากรู้ ครูก็สมมุติเป็น x ไปเลย เป็น x x หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรฟลูออริก ไฮโดรฟลูออริกเข้มข้น 0.1 แค่นี้ค่ะ แก้สมการนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง2เท่ากับ 0.1 คือ 10 ยกกำลังลบ 1 10 ยกกำลังลบ 1 ย้ายขึ้นไปคูณ เลขชี้กำลัง ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะลบ4บวกด้วยลบ1ก็จะเป็นลบ6นะคะ ก็จะเป็น 6.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ6ถูกไหม ไม่ใช่ลบ6ดิลบ5ถูกไหม นะคะ หลังจากนั้นก็แก้สมการค่ะ ถอด square root x ค่ะ ก็จะได้เป็น8คูณ10 ยกกำลังลบ3นี่ มาจากยังไง มาจากทำให้มันเป็น 64 เพราะว่า8คูณ8ได้ 64 ถูกต้องไหม พอเลข ปัดเลขถอยหลังอะค่ะ จาก 6.4 กลายเป็น 64 64 ค่ามากขึ้นค่ะ ค่ามากขึ้นปุ๊บ เลขชี้กำลังก็ต้องน้อยลงจากลบ5ก็เหลือลบ6นะคะ ก็หาตัวที่คูณกันแล้วได้ 64คูณ10 ยกกำลังลบ6นั่นก็คือ8คูณ10 ยกกำลังลบ3นั่นเอง นะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน นะคะ สุดท้ายเขาอยากรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ก็จะได้มาเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 8.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ3โมลาร์ค่ะ โมลต่อลิตร เป็นไง อันนี้แค่ความรู้ก่อนเรียนที่ต้องมี 1 ต้องดูสมการเป็น 2 ต้องเขียนสมการเป็น 3 มีความรู้เกี่ยวกับกรดเบสเล็กน้อย 4 ต้องใช้ความรู้สมดุล 5 ต้องปรับความเข้มข้นเป็นในเรื่องปริมาณสัมพันธ์ ใครยังไม่ได้ไปทวนนะ ใครยังไม่ได้ไปทวนปริมาณสัมพันธ์เบื้องต้นอะโมลสูตรเคมีอะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทวนสมดุลด้วย นะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่จะเข้าเรื่องเนื้อหาต่อๆไปละนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน bye bye อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแนะนำเพื่อนกดอะไรก็ได้ให้มาดูกันหน่อยนะครูจะได้อัดให้จบตามที่ครูตั้งใจนะสำหรับเนื้อหาม.5 ตอนนี้เหลือแต่เนื้อหาม.5 ละที่กำลังตามทำให้อยู่นะคะบ๊ายบาย